โย่ ผมคือ Action Bot หุ่นนักกิจกรรมตัวยง พร้อมลุยทุกภารกิจภายใต้สามยุทธศาสตร์ของ To Be Number One ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์เชิงสร้างสรรค์ การพัฒนา ทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ หรือการรวมพลังสร้างและพัฒนาเครือข่าย ผมขอเป็นพลังในการจุดไฟแห่งการเปลี่ยนแปลง
ปรบมือ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ